안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Kiss of Life แล้วก็ aespa กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งที่แฟนๆเห็นแล้วคือร้องกรี๊ดกันหนักมากแล้วก็พูดถึงกันเยอะสุดๆไปเลย และก็ดูเหมือนว่าแฟนไทยเนี่ยจะชอบอกชอบใจกับคลิปนี้มากซะด้วยนะครับ เมื่อ Kiss of Life กับ aespa เข้ามาเจอกัน และก็ชวนมาเต้น Challenge เพลง Igloo นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ Kiss of Life เนี่ยกำลังขึ้นโปรโมทอยู่ในตอนนี้ และ aespa เองเนี่ยก็โปรโมท Whiplash กันอยู่ด้วย จังหวะมันได้พอดิบพอดีนะครับ งานนี้ aespa กับ Kiss of Life เขาก็มา collab เต้น Challenge ด้วยกัน โดยนัตตี้กับเบลนะครับมาเต้นกับนิงนิงแล้วก็จีเซลส่วนคาริน่าวินเทอร์เนี่ยเต้นกับฮานึนแล้วก็จูลี่แต่ว่าคลิปที่แก๊งสี่สาวสี่ประเทศนะครับนัตตี้นิงนิงเบลแล้วก็จีเซลเต้นด้วยกันนี่แหละที่คนเนี่ยกรี๊ดกันหนักมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนไทยหนึ่งเลยคือมีนัตตี้ที่แม่ไทยเชียร์มากๆ แล้วก็มีซอเบลที่แม่ไทยเนี่ย love energy นิงนิงนะครับซองหนิงแม่ไทยปลื้มมากคนนี้น้องหมูเด้งแล้วก็จีเซลนะครับมาดามจือที่หลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักทุกๆ comeback เลย ที่สำคัญนะครับทั้ง สี่ คนนี้ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นกะเลยแห่งวงการ k-pop นะครับอันนี้ไม่ใช่คำหยาบแล้วก็ไม่ได้มีการดูถูกหรือว่าด้อยค่าใครเลยทั้งสิ้นนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นคำที่ไม่ใช่ใครจะได้มาง่ายๆนะครับถ้าหากว่าคนไทยยกให้เป็นขั้นนี้แล้วเนี่ยนั่นคือที่สุดจริงๆ คือต้องถูกใจต้อง love ต้องปลื้มต้องรักแล้วก็จะต้องตัวแม่ตัวมัมมากๆ และที่สำคัญแฟนๆเขาก็แซวกันว่านี่คือสาวงามนะครับมิตรภาพแห่ง สี่ ประเทศ ไทย จีน ญี่ปุ่น และก็เกาหลีมาเต้นด้วยกันและทั้ง สี่ คนเนี่ยก็คือชุดเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับมันเหมือนมาในทีมเดียวกันเหมือนเป็นวงเดียวกัน และ Energy ทั้ง สี่ คนเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลย เหมาะสมกันมากๆ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจับทั้ง สี่ สาวเนี่ยให้มาเต้นคลิปนี้ด้วยกัน แต่ที่แน่ๆคือ Energy เคมีและความตัวแม่ตัวมัมนั้นแน่นมากนะครับทั้งคลิปเลยนัตตี้ก็ inner แรงนิงนิงก็ inner แรงจีเซลก็จัดจ้านนะครับและชีเบลเองเนี่ยก็จัดจ้านไม่แพ้กัน จังหวะเปิดที่จีเซลกับเบลเนี่ยหันมามองหน้ากัน และทั้ง สี่ คนก็หยิบแว่นเข้ามาใส่เนี่ยมันคือแบบมาแล้วค่ะแม่ พวกหนูมาแล้วค่ะแม่ ก็แลบลิ้นใส่แอนตี้แบรไปเลยหนึ่งนะครับ นี่แหละคือวิถีตัวแม่เข้ามาเต้น challenge ด้วยกันใครนะครับที่ชอบทั้ง aespa แล้วก็ Kiss of Life เป็นยังไงบ้างเมื่อได้เห็น นางงามมิตรภาพทั้ง สี่ ประเทศ สี่ คนนี้นะครับมาเต้น challenge ด้วยกันชอบกันหรือเปล่า คอมเมนต์มากันได้เลยเดี๋ยวรอดูโมเมนต์ของ aespa และ Kiss of Life กันต่อนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ 안녕.